ใครฆ่าตำรวจหญิงไทยคนนี้คำถามที่สังคมไม่กล้าถามออกมาเสียงดัง แต่เสียงกระซิบมันลอยอยู่ในซอกหลืบของสถานีตำรวจ ในซอยแคบที่ไฟถนนส่องไม่ถึง ในห้องนอนที่แม่ของเธอยังร้องไห้ทุกคืน ตำรวจหญิงวัย 26 ปี ชื่อร้อยตำรวจตรีศศิธร เธอไม่ได้เป็นเพียงเจ้าหน้าที่ในเครื่องแบบ เธอคือความหวังของครอบครัว คือแบบอย่างของหญิงสาวในอำเภอเล็กๆที่เธอเติบโตมา ตอนเด็ก ศศิธรชอบวิ่งเล่นริมทุ่งนา เธอหัวเราะเสียงใส และทุกครั้งที่มีเพื่อนถูกรังแก เธอจะยืนออกหน้าแทนเสมอ ครูเคยบอกว่า เด็กคนนี้มีหัวใจนักสู้ แต่ใครจะรู้ว่าหัวใจนักสู้นั้น จะต้องถูกทำลายด้วยความเงียบงันของระบบที่เธอไว้ใจ เมื่อโตขึ้น เธอไม่เลือกเดินเส้นทางง่ายๆ ไม่เลือกงานที่สบาย แต่เลือกสอบเป็นตำรวจหญิง เพราะอยากปกป้องผู้หญิงและเด็กที่มักถูกละเลยในสังคม เธอทำงานอย่างตรงไปตรงมา เธอปฏิเสธซองขาวที่ถูกยื่นมาใต้โต๊ะ เธอไม่ยอมลดคดีที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติด เธอคือคนที่ไม่เข้าพวก ในวงการที่หลายคนเรียนรู้จะอยู่รอดด้วยการก้มหัว แต่คนแบบนั้นมักจะอยู่ได้ไม่นาน คืนหนึ่ง หลังเลิกงาน ศศิธรนั่งรถจักรยานยนต์กลับบ้าน ท้องฟ้ามืดสนิท เพียงแสงไฟถนนที่ติดบ้างดับบ้าง เงาของต้นไม้ข้างทางโยกไหวตามลม และทุกอย่างเงียบผิดปกติ ในกระเป๋าเป้ของเธอ มีเอกสารชุดหนึ่ง เอกสารที่เกี่ยวข้องกับคดีใหญ่ คดีที่เชื่อมโยงเจ้าหน้าที่ระดับสูง กับขบวนการค้ายา เธอบอกเพื่อนสนิทเมื่อวันก่อนว่า ฉันรู้แล้วว่าคนสั่งการคือใคร แต่ฉันยังไม่มีหลักฐานชัดเจนพอ เสียงของเธอสั่นเล็กน้อย แต่สายตายังคงมั่นคง เพื่อนเตือนว่า หยุดเถอะศศิธร เรื่องนี้มันอันตราย แต่เธอส่ายหัว ถ้าเราไม่ทำแล้วใครจะทำ แล้วศศิธรก็หายไป เช้าวันรุ่งขึ้น ชาวบ้านเจอรถจักรยานยนต์ล้มอยู่ข้างถนน หมวกกันน็อกตกอยู่กลางทาง และห่างไปไม่กี่เมตร มีร่างของเธอนอนนิ่ง ไม่มีร่องรอยการต่อสู้ชัดเจน แต่ใบหน้ามีรอยช้ำ ลำคอมีรอยกด ตำรวจเวรเขียนรายงานว่า อุบัติเหตุจากการเสียหลัก แม่ของเธอร้องไห้ลั่นสถานี นี่ไม่ใช่อุบัติเหตุลูกสาวฉันถูกฆ่า แต่เสียงร้องนั้น กลับถูกกลบด้วยความเงียบ คนที่อยู่เบื้องหลัง คือใครกันแน่ ชายคนหนึ่ง ซ่อนตัวอยู่ในเครื่องแบบเหมือนกัน เขาคือผู้บังคับบัญชาที่เธอไว้ใจ คนที่เคยเอ่ยปากชมเธอว่าเป็นลูกน้องคนเก่ง เขามักยิ้มอ่อน ชอบพูดคำว่าพี่ห่วงน้องนะ แต่สายตาไม่เคยตรงกับรอยยิ้ม เขาคือคนที่รู้ทุกอย่างเกี่ยวกับเอกสารที่หายไป เขาคือคนสุดท้ายที่โทรหาศศิธรก่อนเธอเสียชีวิต และเขาคือคนที่นั่งหัวโต๊ะในห้องประชุม ตอนที่รายงานคดีถูกเขียนใหม่ คืนวันนั้น หลังจากทุกคนกลับบ้าน ไฟในสถานียังสว่าง เขานั่งคนเดียวในห้องทำงาน จ้องแฟ้มเอกสารที่เปื้อนเลือดเพียงเล็กน้อย มือของเขาสั่นเล็กน้อย แต่เขากลับหัวเราะเบาๆ ไม่มีใครกล้าถามต่อแล้ว แต่มีบางคนยังไม่เชื่อเรื่องอุบัติเหตุ เพื่อนร่วมรุ่นของศศิธรเริ่มขุดหาความจริง พวกเขาเจอข้อความที่เธอเคยเขียนทิ้งไว้ บนกระดาษโน้ตเล็กๆ ถ้าฉันเป็นอะไรไป ฝากบอกแม่ด้วยว่าฉันไม่ยอมแพ้ แสงไฟถนนในคืนที่เธอตาย ยังคงติดติดดับดับเงาต้นไม้ยังโยกไหว และคำถามยังคงลอยอยู่กลางความมืด ใครฆ่าตำรวจหญิงไทยคนนี้ หลังจากคืนที่ศศิธรเสียชีวิต รายงานทุกฉบับบอกเพียงคำเดียว อุบัติเหตุ แต่แม่ของเธอไม่เชื่อ น้ำตาของผู้หญิงแก่ๆคนนั้นเปียกหมอนทุกคืน เธอเดินไปที่ศาลาวัด ยกมือไหว้พระ แล้วพูดเสียงสั่นว่า ลูกฉันไม่ได้ตายเพราะโชคร้ายหรอกเจ้าค่ะใครบางคนทำให้เธอตาย เสียงของแม่ สะท้อนก้องไปในศาลาที่ว่างเปล่า เหมือนเสียงร้องที่ไม่มีใครอยากได้ยิน ในหมู่บ้าน ผู้คนเริ่มพูดกันเบาๆ เธอกำลังทำคดีใหญ่ เธอไปล้วงเรื่องคนมีอำนาจ คนแบบนั้นอยู่ไม่นานหรอก ทุกประโยค เต็มไปด้วยความหวาดกลัว ไม่มีใครกล้าเอ่ยชื่อจริงของคนที่สงสัย มีเพียงการสบตา และความเงียบที่หนักอึ้ง ผู้บังคับบัญชาของศศิธร ชื่อพันตำรวจเอกวิชัย ชายวัย50ต้นๆ หน้าตาสุภาพ เสียงนุ่ม และทุกคนเรียกเขาว่าพ่อ เขาคือคนที่มักนั่งหัวโต๊ะในทุกการประชุม เขาคือคนที่ชาวบ้านมองว่าเป็นคนดี แต่ในเงามืด เขาคือคนที่มีสายสัมพันธ์กับเครือข่ายค้ายาเสพติด ศศิธรเริ่มสงสัยเขามานาน เธอเคยบอกเพื่อนสนิทว่า ฉันว่าคนที่อยู่เบื้องหลังทั้งหมด อยู่ใกล้เรากว่าที่คิด คืนก่อนตาย โทรศัพท์ของศศิธรมีสายเข้าลึกลับ หมายเลขนั้นไม่ขึ้นชื่อผู้โทร แต่บันทึกการสืบสวนภายหลังพบว่า มันเชื่อมโยงกับเบอร์ของพันตำรวจเอกวิชัย ห้องทำงานของวิชัย มีกลิ่นบุหรี่จางๆ บนโต๊ะมีแฟ้มเรียงสูง และในลิ้นชักลึกสุด คือสมุดเล่มเล็ก ที่บันทึกรายชื่อ และจำนวนเงินที่ถูกส่งผ่านมือเงียบๆ ชื่อของศศิธรถูกขีดฆ่าไปแล้ว เพื่อนร่วมรุ่นของเธอคนหนึ่ง ชื่อร้อยตำรวจตรีภาคิน ไม่เชื่อในคำว่าอุบัติเหตุ เขาเริ่มขุดคุย เริ่มตามรอย เขาไปดูที่เกิดเหตุซ้ำแล้วซ้ำเล่า เขาเดินตามถนนที่ไฟถนนส่องไม่ถึง เขาก้มลงมองคราบเลือดที่ยังฝังในดิน และถามตัวเองเบาๆ ใครกันแน่ที่อยู่ตรงนี้ในคืนนั้น ภากินได้เบาะแสเล็กน้อย จากเด็กขายของริมทาง เด็กชายวัย 12 ปี ที่บอกว่าเห็นรถกระบะสีดำจอดไม่ไกลจากที่เกิดเหตุ เด็กเล่าว่า มีคนใส่ชุดตำรวจลงจากรถเขาคุยกับพี่ผู้หญิงแล้วไม่นาน เธอก็ล้มคำพูดสั้นๆจากเด็กคนหนึ่ง กลับทำให้ทุกอย่างสั่นคลอน ถ้าเด็กพูดจริง แปลว่าเธอไม่ได้เสียหลักคนเดียว มีคนอยู่ตรงนั้น และคนนั้นอาจเป็นคนในเครื่องแบบเดียวกัน แต่เรื่องราวแบบนี้ไม่มีใครอยากฟัง ภากินถูกเจ้านายเรียกไปตักเตือน หยุดยุ่งกับเรื่องนี้ซะอย่าขุดหลุมฝังตัวเอง แต่ในใจของเขา เสียงของศศิธรยังดังอยู่ ถ้าเราไม่ทำแล้วใครจะทำ ค่ำวันหนึ่ง เขาได้รับซองเอกสารปริศนา ไม่มีชื่อผู้ส่ง ข้างในเป็นภาพถ่ายจากกล้องวงจรปิด ภาพถนนในคืนเกิดเหตุ และในเงามืดข้างไฟถนนที่ดับ มีร่างชายคนหนึ่งยืนอยู่ สวมเครื่องแบบตำรวจเต็มยศ ใบหน้าของเขา ถูกเงาปกปิดเกือบทั้งหมด แต่ดวงตา เย็นชา และเหมือนจะหันตรงมาที่กล้อง ภาคินหายใจติดขัด เหงื่อซึมเต็มหน้าผาก เขารู้ทันทีว่าเรื่องนี้ใหญ่เกินกว่าจะปล่อยผ่าน แต่เขายังไม่รู้เลยว่า การก้าวเข้ามาในเงามืด คือการเดินเข้าสู่กับดักเดียวกับที่ฆ่าศศิธร แสงไฟในสถานีตำรวจ สว่างจ้าเกินไป แต่ใต้แสงนั้น มีเงามืดที่ยาวกว่าที่ใครคิด ใครที่ไม่อยากให้ความจริงถูกเปิดเผย หลังจากได้รับภาพถ่ายวงจรปิด ภากินเริ่มรู้ว่าเขาไม่ได้เดินอยู่ลำพัง มีใครบางคนกำลังส่งสัญญาณ ให้เขาเดินต่อ แต่ทุกก้าวที่เขาก้าว ก็เต็มไปด้วยอันตราย ที่สถานีตำรวจ บรรยากาศเริ่มเปลี่ยน เพื่อนร่วมงานบางคนหลบสายตา บางคนเลือกไม่ทักทาย ราวกับการเข้าใกล้ภากิน คือการเสี่ยงภัยให้ตัวเองตกเป็นเป้า ในห้องประชุม พันตำรวจเอกวิชัยนั่งหัวโต๊ะ เสียงเขานุ่มนวลเหมือนเดิม แต่ดวงตาแข็งกร้าว ใครยังไม่ปิดเรื่องนี้ ถือว่าฝ่าคำสั่ง ทุกคนก้มหน้าเงียบ แต่ภาคินกำมือแน่นใต้โต๊ะ บ้านของเขา เริ่มถูกคนแปลกหน้ามายืนวงเวียน เสียงเครื่องยนต์รถมอเตอร์ไซค์ดังหน้าบ้านทุกคืน แม่ของเขาเริ่มหวาดกลัว ลูก หยุดเถอะแม่กลัวจะไม่เหลือใคร แต่ภากินไม่หยุด เขายังคงตามรอยต่อ คืนหนึ่ง เขาไปที่บ้านแม่ของศศิธร บ้านไม้เก่าๆกลางทุ่งนา กลิ่นธูปยังอบอวลจากหิ้งบูชา รูปถ่ายของศศิธรถูกวางไว้ข้างๆแจกันดอกไม้สด แม่ของเธอยื่นกล่องเล็กๆให้เขา นี่คือสิ่งที่ลูกฉันฝากไว้ก่อนตาย ในกล่องมีแฟลชไดรฟ์สีดำ และสมุดโน้ตเล่มเล็ก บันทึกที่เขียนด้วยลายมือของศศิธรเอง ข้อความในนั้นเต็มไปด้วยชื่อ วันที่ และจำนวนเงินมหาศาล บันทึกทุกการส่งของผิดกฎหมาย บันทึกชื่อของตำรวจที่เกี่ยวข้อง และสุดท้าย บันทึกชี้ไปถึงวิชัย ภากินอ่านแล้วมือสั่น นี่คือหลักฐานที่เธอเสี่ยงชีวิตเก็บมา นี่คือเหตุผลที่เธอต้องตาย แต่ทันทีที่เขาก้าวออกจากบ้าน เขารู้สึกได้ถึงสายตาที่จับจ้อง จากมุมมืดหลังรั้วไม้ มีเงาคนยืนเฝ้า ไฟบุหรี่สว่างวาบขึ้นเล็กน้อย ก่อนจะดับลงทันที คืนนั้น บ้านแม่ศศิธรถูกปาหินใส่ กระจกแตกกระจาย แม่ของเธอกรีดร้อง แต่ไม่มีตำรวจคนไหนมา เหมือนทุกคนเลือกที่จะทำเป็นไม่เห็น ภากินรู้ว่า เขาไม่มีทางถอย แต่เขาก็รู้เช่นกันว่า ทุกการเคลื่อนไหวของเขากำลังถูกจับตามอง คืนต่อมา เขาเปิดแฟลชไดรฟ์บนคอมพิวเตอร์ ไฟล์วิดีโอเด้งขึ้นมา เป็นการบันทึกภาพจากมือถือของศศิธร เธอถือกล้องสั่นๆ บันทึกการนัดพบลับ ชายคนหนึ่งในชุดตำรวจกำลังยืนรับเงินซองหนา ข้างหลัง มีเสียงอีกคนพูด เสียงนั้นคมชัดและคุ้นเคย บอกพี่วิชัยว่าเคลียร์แล้ว เสียงดังสะท้อนออกมาจากลำโพงทำให้หัวใจภาคินหยุดเต้นไปชั่วขณะ นี่คือเสียงที่ไม่มีใครอยากได้ยิน นี่คือหลักฐานที่ไม่มีใครกล้าเปิดเผย และขณะเดียวกัน ที่อีกฟากหนึ่งของเมือง พันตำรวจเอกวิชัย นั่งจิบวิสกี้ในห้องรับแขกหรู เขามองข่าวในโทรทัศน์ที่รายงานว่า คดีตำรวจหญิงเสียชีวิตยังคงเป็นอุบัติเหตุ รอยยิ้มบางๆผุดขึ้นบนใบหน้า แต่ในสายตา มีเพียงความมืด ขณะที่ภากินจ้องหน้าจอคอม เหงื่อไหลเต็มขมับ เขาไม่รู้เลยว่า ประตูบ้านข้างหลังเขากำลังถูกหมุนเบาๆ เสียงลูกบิดขยับช้าๆ และเงามืดก้าวเข้ามาเงียบสนิท เสียงลูกบิดดังขึ้นช้าๆ บ้านของภากินเงียบสนิท มีเพียงแสงจอคอมพิวเตอร์ที่ส่องหน้าของเขา ภากินไม่รู้เลยว่า ข้างหลัง ประตูถูกเปิดออกเล็กน้อย และเงาดำหนึ่งกำลังก้าวเข้ามา เงานั้นเคลื่อนไหวเงียบ ลมหายใจหนัก มือกำมีดแน่น ปลายคมสะท้อนแสงไฟสลัว แต่ในวินาทีที่เสียงพื้นไม้ลั่น ภากินหันกลับมา ดวงตาเบิกกว้าง เขารีบคว้าขวดแก้วบนโต๊ะ ขว้างใส่ไปเต็มแรง ขวดแตกกระจาย เสียงดังสนั่นไปทั้งบ้าน เงาดำนั้นสะดุ้งถอย ก่อนพุ่งหนีออกทางหน้าต่างอย่างรวดเร็ว ภาคินหายใจถี่ หัวใจเต้นแรงจนเหมือนจะทะลุออกมา เขาวิ่งตามไปที่หน้าต่าง แต่ไม่เห็นใครแล้ว เหลือเพียงความมืดและเสียงจักจั่น เขารู้ทันทีว่า สิ่งที่เขาถืออยู่ในมือ คือไฟล์ที่อันตรายที่สุด และมันกำลังทำให้เขากลายเป็นเป้าหมายใหม่ เช้าวันถัดมา เขานำแฟลชไดรฟ์ไปเก็บในตู้เซฟของธนาคาร ก่อนจะกลับมาที่สถานีตำรวจ สีหน้าของทุกคนมองเขาไม่เหมือนเดิม บางคนมีแววสงสาร บางคนมีแววหวาดกลัว ในสายตาพวกเขา ภาคินกำลังเดินเข้าไปสู่ทางตัน พันตำรวจเอกวิชัยเรียกประชุม เสียงเขาสงบแต่แฝงด้วยคำสั่งเด็ดขาด คดีร้อยตำรวจตรีสิธรปิดไปแล้วไม่มีใครพูดต่อ แต่ภากินลุกขึ้น เสียงของเขาดังก้องห้อง ผมไม่เชื่อว่าเป็นอุบัติเหตุ บรรยากาศแช่แข็ง เพื่อนร่วมงานทุกคนเงียบงัน สายตาทุกคู่หันมามองเขา และวิชัย เพียงยกยิ้มบางๆ ก่อนพูดช้าๆ งั้นเธอก็เตรียมตัวตายแบบเดียวกับเธอสิ ประโยคนั้น เหมือนมีดกรีดลงกลางห้อง ทุกคนก้มหน้า ไม่มีใครกล้าเอ่ยคำใด คืนนั้น ภากินกลับบ้าน แต่เขารู้ตัวว่าไม่มีที่ไหนปลอดภัยอีกแล้ว เขาตัดสินใจไม่กลับเข้าบ้าน แต่ไปนั่งอยู่ในรถ จอดอยู่หน้าสถานีตำรวจเก่า ตลอดทั้งคืน สายตาของเขาจ้องไฟถนนที่ดับ มันคือภาพเดียวกับคืนที่ศศิธรตาย เขาหลับตา แต่ภาพเธอกลับชัดเจนขึ้นในหัว เสียงของเธอยังดัง ถ้าเราไม่ทำแล้วใครจะทำ วันรุ่งขึ้น ภากินเริ่มติดต่อสื่อมวลชน แต่ไม่มีใครกล้าเล่นข่าว นักข่าวคนหนึ่งกระซิบ คุณกำลังเล่นกับไฟที่ไม่มีใครอยากดับ ในเวลาเดียวกัน แม่ของศศิธรถูกตามประกบ ชายแปลกหน้ามายืนอยู่หน้าบ้านเธอ ทุกเช้าทุกเย็น ไม่พูดอะไร เพียงยืนมองด้วยสายตาว่างเปล่า แม่ของเธอเริ่มหวาดผวา ประตูบ้านถูกปิดตาย หน้าต่างถูกล็อกทุกบาน แต่เธอรู้ ไม่มีสิ่งใดป้องกันได้จริง คืนถัดมา ภากินได้รับโทรศัพท์ เสียงปลายสายแหบพร่า อย่ากลับบ้าน พวกมันรออยู่ แล้วสายก็ตัดขาดทันที เขานั่งนิ่ง มือถือในมือสั่น หัวใจเต้นแรง เขารู้ว่า ใครบางคนยังคอยช่วยเขาอยู่ แต่เขาก็รู้เช่นกันว่า วงล้อมกำลังแคบลงเรื่อยๆ และในเงามืดอีกมุมหนึ่ง พันตำรวจเอกวิชัย นั่งอยู่ในห้องทำงาน กำลังเปิดแฟ้มคดี เขียนชื่อใหม่ลงไป ภากิน แล้วลากเส้นแดงขีดทับ ภากินรู้ว่าเขาไม่มีเวลามาก ทุกฝีเท้าของเขามีเงาตาม ทุกสายตาที่มองมาเต็มไปด้วยคำเตือน แต่เขาเลือกเดินต่อ คืนนั้น เขานัดพบผู้หญิงคนหนึ่ง นักข่าวอิสระที่ไม่ขึ้นกับสำนักใหญ่ ชื่อของเธอคือลินล่า เธอคือคนเดียวที่ตอบตกลง เมื่อเขาบอกว่าผมมีเรื่องที่อาจฆ่าคนได้ พวกเขานัดเจอกันในร้านกาแฟเล็กๆ ไฟสลัว เสียงเพลงเบา และประตูถูกล็อกจากด้านใน ภาคินวางแฟลชไดรฟ์ลงบนโต๊ะ มือของเขาสั่นเล็กน้อย ทั้งหมดอยู่ในนี้ ลินล่าหยิบขึ้นมา สายตาเธอจริงจัง คุณรู้ไหมว่าถ้าเรื่องนี้หลุดออกไป เราอาจไม่มีโอกาสได้หายใจอีก ภากินพยักหน้า ผมรู้แต่ศศิธรตายไปแล้ว เพราะความจริงถูกเก็บเงียบผมจะไม่ปล่อยให้เธอตายเปล่า เมื่อไฟล์ถูกเปิด ภาพและเสียงที่ศศิธรบันทึกไว้ ดังขึ้นมาอีกครั้ง เสียงชายในชุดตำรวจรับเงิน และเสียงชัดเจนที่พูดว่า บอกพี่วิชัยว่าเคลียร์แล้ว ลินล่านิ่งไป เลือดในกายเธอเย็นวาบ เธอหันมามองพากิน นี่มันไม่ใช่แค่คดีตำรวจหญิงตายแล้วนะ นี่คือขบวนการที่มีคนใหญ่โตปกป้องอยู่ แต่ในเงามืดนอกหน้าต่าง มีคนกำลังมองพวกเขาอยู่ ชายสองคนในรถกระบะสีดำ สวมเสื้อคลุมสีเข้ม หนึ่งในนั้นหยิบวิทยุสื่อสาร เจอแล้ว พวกมันนัดกันอยู่ในร้าน ไม่กี่นาทีถัดมา เสียงเครื่องยนต์ดังขึ้น ไฟหน้ารถส่องเข้ามาในร้านกาแฟ ประตูถูกผลักแรง ชายสามคนบุกเข้ามา พร้อมอาวุธในมือ พากินรีบดึงลินล่าหลบหลังเคาน์เตอร์ เสียงปืนดังสนั่น กระจกแตกกระจาย แก้วกาแฟร่วงลงพื้นเสียงดังกราว หัวใจของเขาเต้นแรง เขารู้ทันทีว่า นี่ไม่ใช่แค่การข่มขู่ แต่นี่คือการล่า ลินล่ากระซิบเสียงสั่น เราต้องหนีเดี๋ยวนี้ พาคินกำหมัด ไม่ เราต้องเอาหลักฐานออกไปก่อน เขาดึงแฟลชไดรฟ์ออกจากคอม ซ่อนมันไว้ในรองเท้าบูทของตัวเอง ก่อนจะคว้ามือเธอ วิ่งออกทางประตูหลัง ถนนเปียกชื้นจากฝนที่เพิ่งตก ไฟถนนติดติดดับดับ เสียงฝีเท้าตามหลังใกล้เข้ามา พวกเขาวิ่งไปตามตรอกแคบ กลิ่นขยะเน่าแรงตลบ สุนัขเห่าไม่หยุด ราวกับรู้ว่ามีอะไรบางอย่างผิดปกติ พาคินหายใจหอบ แต่ยังไม่หยุด ทุกเสี้ยววินาทีคือเส้นแบ่งของชีวิต และในวินาทีนั้น เขาหันกลับไปเห็นเงาของชายหนึ่ง สวมเสื้อกันฝนสีดำ เงานั้นหยุดยืน แค่ยิ้มบางๆ เป็นรอยยิ้มที่พากินจำได้ทันที รอยยิ้มของวิชัย เลือดในกายเขาเย็นวาบ ภาพสสิธรผุดขึ้นมาในหัว เสียงเธอยังดังอยู่ ถ้าเราไม่ทำแล้วใครจะทำ แสงไฟฟ้าในตรอกดับวูบ ความมืดกลืนกินทุกอย่าง และเสียงฝีเท้าหนักๆก็ดังใกล้เข้ามาเรื่อยๆ กลางดึกวันหนึ่ง เสียงโทรศัพท์ดังขึ้นในบ้านของพ่อแม่เธอ มันคือสายที่เปลี่ยนชีวิตครอบครัวนี้ไปตลอดกาล ตำรวจเพื่อนร่วมงานแจ้งว่า ร่างของเธอถูกพบในห้องพักแฟลตใกล้สถานี เลือดย้อมเต็มผ้าปู หน้าต่างถูกเปิดแง้มเหมือนใครบางคนพยายามสร้างภาพการฆ่าตัวตาย แม่ของเธอกรีดร้อง เสียงสะอื้นดังไปทั่วหมู่บ้าน ไม่มีใครเชื่อว่าผู้หญิงที่มีชีวิตชีวาอย่างเธอจะยอมจบชีวิตตัวเอง ข่าวกระจายออกไปอย่างรวดเร็ว หนังสือพิมพ์พาดหัวแรง ตำรวจหญิงดับปริศนา ประชาชนเริ่มตั้งคำถาม ใครที่ได้ประโยชน์จากความตายครั้งนี้ ทีมสืบสวนเข้ามาที่ห้อง แสงไฟนีออนสะท้อนกับคราบเลือดบนผนัง เก้าอี้ถูกลม แก้วน้ำแตกกระจาย ร่องรอยการต่อสู้ชัดเจนเกินกว่าจะเป็นการฆ่าตัวตาย แต่รายงานเบื้องต้นกลับระบุว่า เสียชีวิตจากการกดดันทางอารมณ์ เหมือนใครบางคนกำลังรีบปิดคดี ชาวบ้านที่เคยเห็นเธอวันสุดท้ายเล่าว่า เธอเดินออกจากโรงพักพร้อมแฟ้มเอกสารหนา สีหน้าของเธอเต็มไปด้วยความกังวล เหมือนรู้ว่ามีคนกำลังตามหลัง คืนก่อนตาย เธอส่งข้อความหาน้องสาว ถ้าเกิดอะไรขึ้นอย่าเชื่อในสิ่งที่พวกเขาพูด ประโยคนี้กลายเป็นเหมือนเสียงก้องที่ติดอยู่ในใจของทุกคน ในงานศพ เพื่อนตำรวจยืนเรียงแถว แต่สายตาหลายคู่หลบเลี่ยง บางคนไม่กล้าพูดแม้แต่คำเดียว เพราะพวกเขารู้ว่าเบื้องหลังความตายนี้มีอำนาจที่ไม่มีใครอยากท้าทาย พ่อของเธอเดินไปหน้าศพ มองลูกสาวที่จากไปด้วยความเจ็บปวด น้ำตาไหลรินไม่หยุด เขากระซิบเพียงสั้นๆ พ่อจะไม่ปล่อยให้ลูกตายฟรี ในเงามืดของงานศพ ชายคนหนึ่งยืนมองห่างๆ สูบบุหรี่เงียบ รอยยิ้มบางๆผุดขึ้นมาที่มุมปาก ไม่มีใครรู้ว่าเขาคือใคร แต่หลายปีต่อมาชื่อของเขาจะปรากฏชัดเจน ไฟกล้องของนักข่าววูบวาบ เสียงแฟลชดังรัว แต่สิ่งที่ไม่มีใครจับได้ทันทีคือ ผู้ที่ยืนอยู่ในงานศพครั้งนั้น คือฆาตกรที่ทุกคนตามหา เรื่องราวยังไม่จบ เพราะความจริงเพิ่งเริ่มเปิดเผย เขาคนนั้น ชายรูปร่างสูงโปร่งใส่เสื้อเชิ้ตขาวพับแขน ดูเหมือนเพียงแขกที่ผ่านเข้ามา แต่ทุกการเคลื่อนไหวเต็มไปด้วยความมั่นใจ เหมือนคนที่รู้ว่าไม่มีใครกล้าแตะต้อง ชื่อของเขาคือพันตำรวจโทกฤษณะ นายตำรวจระดับกลางที่มีเส้นสายใหญ่โต หลายคนเรียกเขาว่ามือสะอาดในคราบมืด ต่อหน้าประชาชนเขาเป็นคนตรงไปตรงมา แต่เบื้องหลังเต็มไปด้วยผลประโยชน์มหาศาล เขาคือผู้บังคับบัญชาของเธอ และเป็นคนที่เธอเคยเชื่อใจ แต่เมื่อเธอเริ่มสืบคดีทุจริตในหน่วย ทุกอย่างเปลี่ยนไป เอกสารที่เธอถือในวันสุดท้าย คือหลักฐานการโอนเงินจำนวนมหาศาล โยงไปถึงกฤษณะและกลุ่มนายทุนรายใหญ่ เธอเก็บมันไว้ในแฟ้มสีน้ำเงิน ซ่อนไว้ในล็อกเกอร์ที่สถานี แต่คืนก่อนเสียชีวิตแฟ้มนั้นหายไปอย่างไร้ร่องรอย เพื่อนร่วมงานหลายคนเล่าว่า กฤษณะเรียกเธอเข้าพบลับๆ เสียงสนทนาในห้องประชุมดังทะลุออกมา เลิกยุ่งกับเรื่องนี้ซะ ไม่อย่างนั้นเธอจะอยู่ไม่รอด และวันรุ่งขึ้น เธอถูกพบเป็นศพ คืนงานศพ กฤษณะยืนมองโลงศพนิ่ง ควันบุหรี่พุ่งขึ้นสู่เพดานวัด สายตาของเขาไม่ได้เต็มไปด้วยความเสียใจ แต่มันคือสายตาของคนที่มั่นใจว่า ทุกอย่างถูกจัดการเรียบร้อยแล้ว ไม่มีใครกล้าเอ่ยชื่อเขาออกมา แม้แต่เพื่อนสนิทของเธอเอง ทุกคนรู้ว่าเขามีอำนาจเกินไป มีเพื่อนร่วมรุ่นที่นั่งอยู่ในตำแหน่งระดับสูง และมีเงินมากพอที่จะปิดปากใครก็ได้ แต่เสียงกระซิบเริ่มดังขึ้นในหมู่ชาวบ้าน ว่าเธอตายเพราะคนของตัวเอง และเรื่องนี้ไม่ใช่อุบัติเหตุ ในแฟลตที่เกิดเหตุ กลิ่นคาวเลือดยังคงติดอยู่บนผนัง เทปกั้นสีเหลืองถูกลมพัดปลิว ร่องรอยกำปั้นกระแทกฝาบ้านทำให้ใครที่เห็นต้องขนลุก เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานบางคนกล้าเล่า เขาบอกว่า มันไม่ใช่การฆ่าตัวตายแน่ๆร่องรอยมันชัด แต่ทำไมรายงานออกมาอีกอย่าง คำถามนั้นยังคงลอยอยู่ในอากาศ เหมือนความจริงกำลังถูกกลืนหาย ขณะที่งานศพดำเนินไป แม่ของเธอเดินไปยืนข้างโลง เสียงสวดดังชวนหดหู่ แต่แม่พูดกับคนรอบข้างด้วยน้ำตา ลูกฉันไม่ได้ฆ่าตัวตาย มันมีคนฆ่าเธอ ทุกคนเงียบ แต่แววตาหลายคู่เริ่มสั่นไหว ความกลัวกับความจริงกำลังชนกันตรงนั้น และในเงามืด กฤษณะหยิบโทรศัพท์ขึ้นมา เสียงหัวเราะเบาๆดังจากปลายสาย เขาพูดเพียงสั้นๆ จบแล้ว แต่สิ่งที่เขาไม่รู้คือ ความจริงไม่ได้จบ มันเพิ่งเริ่มต้น หลังจากพิธีศพจบลง ครอบครัวของเธอไม่ยอมปล่อยให้ทุกอย่างเงียบหาย พ่อยังคงพูดซ้ำๆว่า ลูกฉันถูกฆ่า ฉันจะหาความจริงให้ได้ เขาเริ่มติดต่อสื่อมวลชน แต่สื่อกระแสหลากหลายแห่งปฏิเสธ บอกเพียงว่าไม่มีหลักฐานชัดเจน หรือบางแห่งเงียบหายไปโดยไม่ตอบกลับอีกเลย จนกระทั่งมีนักข่าวอิสระคนหนึ่ง หญิงสาวชื่อสิริพร เธอเคยทำงานสายอาชญากรรม และมีชื่อเสียงว่าไม่เกรงกลัวอำนาจใด สิริพรเดินทางไปยังหมู่บ้านของครอบครัว เธอสัมผัสได้ถึงความโกรธและความเศร้าของพ่อแม่ เธอขอดูของใช้ส่วนตัวของผู้ตาย ในตู้เสื้อผ้ามีสมุดบันทึกเล่มเล็ก เขียนด้วยลายมือชัดเจน หน้าแรกเต็มไปด้วยชื่อคน ชื่อที่ถูกวงกลมเอาไว้มีอยู่หนึ่งชื่อ กฤษณะ สิริพรอ่านแล้วรู้สึกหนาวสั่น ทุกประโยคเหมือนเสียงกรีดร้องจากผู้ตาย ถ้าฉันหายไปมันไม่ใช่อุบัติเหตุ อย่าปล่อยให้เขาหลุดรอด คืนนั้นสิริพรขับรถไปที่แฟลตเกิดเหตุ แสงไฟถนนสลัว เสียงสุนัขเห่าจากตรอกด้านหลัง ประตูห้องที่ถูกปิดตายยังคงมีคราบเลือดเล็กๆติดอยู่ตรงขอบ เธอส่องไฟฉายไปทั่วห้อง ภาพที่เห็นทำให้ขนลุก บนโต๊ะมีรอยปากกา เหมือนมีใครเขียนอะไรบางอย่างลงบนกระดาษแล้วถูกฉีกออก สิริพรค่อยๆลูบไปตามโต๊ะ จนเจอร่องรอยจางๆที่เหลืออยู่ ตัวอักษรที่พออ่านออกได้คือ หลักฐานอยู่ในล็อกเกอร์ หัวใจของสิริพรเต้นแรง ล็อกเกอร์ที่สถานีตำรวจ มันอาจยังเก็บความจริงที่ไม่มีใครกล้าพูด เช้าวันต่อมา สิริพรพยายามเข้าไปที่สถานี แต่ถูกเจ้าหน้าที่ขวาง ห้ามบุคคลภายนอกเข้า เสียงนั้นแข็งกร้าว สายตาที่มองมาบอกชัดเจนว่า เธอกำลังเหยียบอยู่บนเส้นอันตราย สิริพรกลับออกมา แต่เธอไม่ได้ยอมแพ้ เธอตัดสินใจติดต่ออดีตตำรวจเก่า นายทหารนอกเครื่องแบบที่เคยถูกกฤษณะกลั่นแกล้งจนต้องลาออก ชายคนนั้นชื่อเดชา เดชารู้ทันทีว่ามันคือเรื่องจริง เขาเคยได้ยินเรื่องการคอร์รัปชันในหน่วย แต่ไม่มีใครกล้าพูด วันนี้เหมือนโอกาสมาถึงแล้ว สิริพรกับเดชาวางแผน พวกเขาจะหาทางเปิดล็อกเกอร์ เพื่อเอาหลักฐานออกมาก่อนที่มันจะถูกทำลาย แต่สิ่งที่ทั้งคู่ไม่รู้คือ กฤษณะเองก็เริ่มระแคะระคาย เขาสั่งลูกน้องเฝ้าติดตามการเคลื่อนไหวของครอบครัวผู้ตาย และจับตาสื่อทุกช่องทาง ในค่ำคืนหนึ่ง สิริพรขับรถกลับบ้าน เธอสังเกตว่ามีมอเตอร์ไซค์2 คันตามหลัง ไฟหน้าสาดเป็นทางยาว เสียงเครื่องยนต์ดังไล่ตามใกล้เข้ามา เธอเริ่มเหยียบคันเร่ง หัวใจเต้นแรง กระจกข้างสะท้อนให้เห็นใบหน้าของชายสวมหมวกกันน็อกสีดำ เขายกโทรศัพท์ขึ้นแนบหู ราวกับกำลังรายงานใครบางคน ใครบางคนที่อยู่เหนือเธอทั้งหมด ใครบางคนที่เชื่อว่าตัวเองจะไม่มีวันถูกเปิดโปง คืนฝนตกหนัก สายฟ้าผ่าลงกลางท้องฟ้า เสียงฟ้าร้องสะท้อนเหมือนเสียงตะโกนของวิญญาณที่ยังไม่ไปไหน สิริพรและเดชา แอบเข้าไปในสถานีตำรวจที่ปิดไฟเกือบหมด หัวใจทั้งคู่เต้นแรงทุกย่างก้าว จนไปหยุดอยู่ที่แถวล็อกเกอร์เหล็กเก่า เบื้องหลังบานประตูสนิมขึ้น คือความจริงที่ถูกซ่อนเอาไว้ เดชาหยิบกุญแจที่ได้มาจากเพื่อนเก่า ค่อยๆเสียบเข้าไป เสียงคลิกเบาๆดังขึ้น ประตูถูกเปิดออก ข้างในมีแฟ้มสีน้ำเงิน แฟ้มเดียวกับที่เธอเคยถือไว้ในวันสุดท้าย เปื้อนคราบเลือดเล็กน้อย เหมือนมันถูกยัดกลับเข้ามาในนี้อย่างรีบร้อน สิริพรเปิดแฟ้ม กระดาษเอกสารร่วงลงบนพื้น บันทึกการโอนเงินจำนวนมหาศาล รายชื่อผู้รับ ไม่เพียงแค่กฤษณะ แต่ยังโยงไปถึงนักการเมืองระดับสูง นายทุนธุรกิจสีเทา และแม้กระทั่งบุคคลที่ทุกคนเคารพในสังคม หลักฐานนั้นเหมือนมีน้ำหนักกว่าร่างกายของใครสักคน เพราะมันสามารถลากคนทั้งระบบลงมาพังได้ สิริพรน้ำตาคลอ เธอพูดเสียงสั่น เธอตายไปเพื่อสิ่งนี้ เดชากำมือแน่น เขารู้ว่าการเปิดโปงนี้อาจหมายถึงชีวิตของเขาเอง แต่ก็รู้เช่นกันว่า ถ้าพวกเขาเก็บเงียบเธอจะตายไปอย่างไร้ค่า ทั้งคู่รีบนำเอกสารออกมา และติดต่อสื่อที่กล้าพอจะตีแผ่ ข่าวนั้นกลายเป็นระเบิดกลางเมือง ทำให้ชื่อของกฤษณะไม่สามารถถูกซ่อนต่อไปได้อีก แต่ในขณะที่ความจริงเริ่มส่องแสง ครอบครัวของเธอยังคงยืนอยู่หน้ารูปถ่ายในงานศพ แสงเทียนส่องกระทบใบหน้าที่ยังยิ้มในความทรงจำ แม่เอ่ยเบาๆ ลูกไม่ได้ตายเปล่า ความจริงของลูกยังอยู่ เสียงสวดสายสิญจน์ยังดังในวัด แต่ในใจของทุกคนรู้ดีว่า ความยุติธรรมที่แท้จริง อาจไม่เคยมาถึงอย่างสมบูรณ์ เธอกลายเป็นสัญลักษณ์ กลายเป็นเงาที่หลอกหลอนผู้มีอำนาจ ชื่อของเธอถูกพูดซ้ำในทุกวงสนทนา เป็นคำถามที่ไม่มีใครตอบได้จนถึงวันนี้ ใครกันแน่ที่ฆ่าตำรวจหญิงคนนี้ และที่น่าหวาดกลัวกว่าคำตอบ คือความเงียบของสังคม ที่ปล่อยให้เสียงร้องของเธอจมหายไปกับสายฝนคืนนั้น